สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Lin Xili
พบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้วันที่เท่าไหร่ลูก
วันที่ 8
ธันวาคม พศ
2566
เป็นวันศุกร์อีกแล้วนะ วันศุกร์ วันนี้เราจะมาทำการบ้านตัวอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ เริ่มต้นที่ตัวแรกคือ RBF ตัวนี้เป็นไงบ้างลูก อธิบายตัวนี้สิ
ตัวนี้จะเป็นขาลง มันลงมา
ยังไงอีก
และมันก็กลับขึ้นไป
เขาเรียกว่า
ตรงนี้
มันกลับตัวกลับตัว
ใช่
ดูยังไงอ่ะ
ก็เนี่ย มันเด้งขึ้นไปข้างบนเนี่ย ขึ้นเส้นมาเลย
ขึ้นเหนือเส้น
เหยียบเส้น EMA แล้ว
เหนือเส้น EMA แล้วไงอีก
แล้วก็นี่สโต ตึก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 
สโตมันอยู่ข้างล่างแล้ว แต่ว่าตัวราคาไม่ยอมลงเนี่ย ราคายังเกาะอยู่ข้างบนนี้เลย เราก็เดา
เป็นก้อนเลย
เดาว่าตรงเนี้ยมีโอกาสที่จะไปต่อได้นะคราวนี้ตัวนี้ถ้าเราซื้อแถวนี้แหละ แถวกลุ่มเนี้ย เราก็เข้าซื้อแถวนี้ สต็อปตรงไหนลูก
ตัวนี้ stop อยู่ตรงนี้ 13 บาท
13 บาทคือ stop แล้ว take profit ล่ะคะ ตรงไหนเอ่ย
Take Profit เป็นอันนี้
อันนั้นเป็นต้านแรกคือกี่บาท
13.7
ตรงนี้ต้องให้มันผ่านไปให้ได้ ขอเป้าเลยลูก เป้าขยับไปสิ
อันนี้ อันไหนดี
เท่าไหร่คะ
14.5
อันนี้คือเป้าแรกของเราคือ 14.5 ขอแถมอีกหนึ่งเป้า
ดุ้งบิง
ตรงนี้ค่ะ
นู่นเลยเหรอ
ใช่ลูก แถวนี้ไงหันติ่งตรงนี้
ติ่งไหม
เท่าไหร่เอ่ยแถวนี้ 2
15.2
ให้ไป2เป้านะคะ ตัวถัดไป MTW ตัวนี้ไหนลองดูซิ เป็นยังไงบ้างตัวนี้ลูก มาขยายกราฟก่อน เป็นไงลูก
ตัวนี้เป็นขาลง แล้วก็นี่ ขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว
เริ่มยกแล้ว โลยกขึ้นมาแล้ว
เนี่ย ยกขึ้นมา ยกขึ้นมา
อะไรอีกลูก
แล้วก็สโตตรงนี้ มันแบนจังเลย
เริ่มอยู่ข้างล่างแล้วเริ่มตัดขึ้นแล้ว เริ่มตัดขึ้นโดยที่ราคาก็ยังไม่ค่อยยอมลงเท่าไหร่ยังค่อยๆเหยียบเหนือ EMA ขึ้นมาถ้าเราซื้อแถวนี้แล้ว stop ตรงไหนลูก
stop ตรงนี้เป็นม่วง
กี่บาท
2.3
โอเค 2.3 นะ take profit ลูก
Take profit คือตรงนี้ 2.6
เป้าแรกคือ 2.6 เป้าถัดไปลูก
อันนี้เลย
เอาแถวติ่งนี้ก็พอลูกเอาติ่งตรงนี้ก่อนลูกแต่ยอดตรงนี้2.8
2.9 8
ให้ไป2เป้าตัวถัดไป NEX อ่ะเป็นไงบ้างทรงคล้ายๆกันเลย
เป็นขาลง
แล้วไงอีก
มันจะไต่ขึ้นมาข้างบน
พยายามไต่โลเริ่มยก
นี่ก็เริ่มยกเนี่ย ไต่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 
สโตต่ำแล้วแต่ว่าโลยกแล้ว แล้วก็เข้าซื้อได้แถวนี้ stop ตรงไหนลูก
ตรงนี้
เท่าไหร่อ่ะ
10.2
10.2 คือ stop loss take profit ลูกเป้าแร
Take profit
กควรจะต้อง
ถ้าตรงนี้ 11.2
11.2 เป็นเป้าแรกเป้าถัดไปลูก
ตรงนี้ 12.2
โอเคให้ไป2เป้าถัดจากตัวนี้เป็น TTA อ่ะเป็นไงบ้างตัวนี้เป็นไงลูก
ตัวนี้เป็นขาลง
เป็นขาลงแล้วไงอีก
แล้วก็ตรงเนี้ย มันเด้งขึ้นไปข้างบน แล้วก็เป็นก้อนอยู่ตรงนี้
อันนี้คือมันเหยียบขึ้นไปเหนือเส้น EMA 89 นะไอเส้นสีเหลืองๆเนี่ยคือ EMA 89 คือทะลุขึ้นไปแล้วแล้วไงต่อทะลุไงอีกมันลงมาย่อตรงนี้เขาเรียกว่ามา test ลูกมา test เส้น EMA ตรงนี้แล้วก็มีการเด้งในวันนี้นะตัวเนี้ยหน้าเทรดจะเป็นแบบไหนลูกจะไม่เหมือนกับตัวที่ผ่านมานะตัวนี้
ตัวนี้จะเป็น breakout
โดยแนวต้านที่จะต้องเบรกไปได้มันคือกี่บาทลูกจุดไหน แถวๆที่มันชนแล้วไม่ผ่านเนี่ย
ชนชนก็อยู่แถวเนี้ย
เนี่ยแถวไส้เทียนแถวนี้แหละลูก
ใจเสียเลย
แถวนี้ก็ประมาณ 6.4 แถวๆเนี้ยนะที่ว่าคือไม่ผ่านแล้วก็มาดูว่า วันอังคารเพราะว่าวันจันทร์หยุดใช่ไหมหยุดหรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวลองดูตารางไปอีกทีนึงนะ คือถ้าเปิดไปที่หน้าเนี่ยดูว่า จะ เบรกขึ้นไปได้ไหมถ้าเบรกได้เนี่ย stop loss อยู่ตรงไหนลูก
Stop loss
ถ้าเล่นหน้า breakout stop loss
ก็นี่แหละ
กี่บาทลูก
อันเนี้ย 6.25
โอเค 6.25 คือ stop loss นะถ้าเบรกไป แล้ว take profit ลูก เท่าไหร่คะ
Take Profit อันนี้จะเป็น 6.8
เก่งมากคราวนี้ เรามาดูตัวถัดไป PSL ตัวนี้มาขอเปลี่ยน time frame เป็น time frame 60 นะคะ มันจะทำให้เราดูได้ชัดขึ้น มา เล่น time frame เล็กเล่นสั้นๆ ตัวนี้เป็นไงอธิบายสิ
ตัวนี้ มันเป็นขาลง
ยังไงอีก
และมันก็เด้งขึ้นมา และมันลงไป และมันกำลังจะกลับขึ้นมา
หนูต้องบอกว่าเป็นขาลงแล้วก็กลับตัวโดยขึ้นมายืนอยู่เหนือเส้น
ค่ะ
EMA แล้ว แล้วตอนนี้ก็ย่อลงมาโดยไม่หลุดเส้น
ไหลลงมา
EMA แล้วก็ไงต่อตรงนี้
กำลังจะกลับขึ้นไป
สโตตัดขึ้นก็คือจะเด้งขึ้นแล้วคราวนี้ เราก็ซื้อแถวๆนี้ได้ stop ตรงไหน
Stop ตรงนี้ ตรงนี้
กี่บาทลูก
8.3
8.3 อ่ะ แล้วก็ take profit ลูกขอเป้าแรกก่อน เป้าใกล้ๆก่อน
ใกล้ๆไกลสุดแล้วอันเนี้ย
มันคือตรงนี้ลูก ตรงนี้ตาแรก
ตรงนู้นเลยเหรอ
ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ตาแรกกี่บาท
9.10
9.1 อ่ะ คราวนี้ขอเป้าที่สอง เป้าถัดไปลูก
ตรงนี้
กี่บาทคะ
9.6
โอเค ได้แล้วตัวนี้ คราวนี้มาตัวสุดท้าย RCL ลูก เป็นไงบ้าง ทำเป็น60นะตัวนี้ เล่นสั้น เป็นไงอันนี้
ตัวนี้ เป็นขาลง
วันนี้ขาลงตลอดเลย
ขาลงทุกตัวเลยมัน
ใช่ แล้วไงอีกลูก
แล้วก็ขึ้นมา ตรงนี้ แล้วมันก็ไหลออกมา ทำท่าเหมือนจะขึ้นไปยังไงไม่รู้
ก็คือเหมือนตัวที่แล้วยังไงลูกลองอธิบายนะ
อืม
คือยังไงลูก
ก็คือ มันขึ้นไปเหนือ EMA
ไอเออเออ
และมันลงมา มันก็ยังอยู่ตรง EMA
คือเขาเรียกว่ามันเริ่มกลับตัวลูกจากขาลงธรรมดาเนี่ยมันจะอยู่ใต้
อืม
EMA แล้วมันก็ sideway แถวๆตรงเนี้ยแป๊บนึง
ใช่
sideway เก๊กๆๆแล้วเสร็จมันก็ขึ้นไป เบรกเหนือ
สูงเลย
EMA แล้วลงมาย่อโดยไม่หลุด ต้องแบบนี้นะแล้วก็ดูจากตรงนี้ด้วย
อืม ใช่
เริ่มตัดขึ้นละ
เหมือนจะขึ้นไปอีกครั้งหนึ่ง
อันนี้เป็นสัญญาณอันที่เราเข้าซื้อได้คราวนี้ stop loss ลูกอยู่ตรงไหน
Stop loss ตรงนี้เส้นเหลือง
กี่บาทคะ
20.4
Take profit
Take Profit
อันนี้ได้เป้าเดียว
เป้าเดียว
เป้าเดียวจบเลยสั้นๆลูก
นี่ไง 21.6
โอเค 21.6 นะคะ เรียบร้อยแล้วนะ การบ้านเราเสร็จแล้วลูกวันนี้6ตัว
6ตัว
ใช่แล้วมีทั้ง Time Frame Day และ Time Frame 60 นะ มาฝากอะไรถึงพี่ๆเพื่อนๆบ้าง
ฝากกด subscribe กดกระดิ่งจะได้คลิปใหม่ด้วยนะคะ
วันนี้ลาไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องหลินซีรีส์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย